ในคลิปที่ 3 นะครับ ผมจะสอนวิธีการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Definition Tool Definition Tool ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันจะช่วยให้ทุกคนนะครับ สามารถที่จะสร้างโมเดล 3 มิตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำ component ต่างๆเนี่ยไปวางไว้ตามจุดต่างๆที่ต้องการนะ รวมถึงแทนที่ชิ้นงานที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ ฟังดูงงๆนะครับ ลองมาดูตัวอย่างดีกว่า ถ้าเราไม่มีเครื่องมือตัวนี้ครับ มันเป็นยังไง เรามาดูก่อนนะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าผมมีเก้าอี้ตัวหนึ่งเป็น component นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ เก้าอี้ตัวหนึ่งขึ้นมา ตัวนี้ครับ เอาเตียงก็ได้ครับ หรือเอาโซฟามาวางตรงนี้ครับ หรือแม้แต่จะเอามาวางตรงนี้ครับ คือถ้าผมมีชิ้นงานทั้งหมดอยู่ในโมเดลแบบนี้นะนี่แบบนี้ครับง่ายๆแบบนี้ เอาละครับ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ง่ายเลย ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมอยากจะเปลี่ยนเตียงนะครับ ให้กลายเป็นตัวนี้ <laughs> โซฟาตัวนี้นะครับทำยังไงล่ะครับ โอ้โห บางคนก็ต้องลบทิ้งแล้วก็ต้องย้ายถูกไหมครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันยากนะ เพราะว่าถ้าโมเดลเรามีขนาดใหญ่มากๆเนี่ย การที่เราจะนำโมเดลของเราเนี่ยนะครับ ไปแทนที่กันหรือเอาไปย้ายเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยมันทำได้ยากครับ ปกติแล้วนะครับ วิธีการพื้นฐานในโปรแกรม SketchUp เนี่ยทำแบบนี้ครับ ถ้าผมต้องการเอาตัวนี้นะชิ้นงานตัวนี้นะครับ ไปแทนที่ 2 ตัวเนี้ยด้วยคำสั่งพื้นฐานค่อนข้างซับซ้อนนะดูนะครับ เริ่มแรกเลยให้ไปที่คำสั่ง component นะครับ กดรูปบ้านนะครับ in model มันจะมีชิ้นงานของเราที่อยู่ในรูปบ้านแบบนี้ครับ ให้เราเลือก 2 ตัวนี้นะครับ เลือก 2 ตัวนี้ไว้นะนี่คือเทคนิคนะครับ แล้วจากนั้นมานะครับ ให้เราไปคลิกขวานะครับ ที่ตัวนี้นะครับ ที่ต้องการแทนที่นะคือตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วออกคำสั่ง replace selected replace คือแทนที่ selected คือตัวที่เลือกครับ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนแบบนี้เลยครับผมจะเปลี่ยนทั้งหมดให้เป็นถังขยะ ผมก็คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็ replace selected เห็นไหมครับ เนี่ยนี่ก็หลักการง่ายๆในการแทนที่ครับ ซึ่งมันค่อนข้างซับซ้อนเพราะว่าถ้าโมเดลของเรามันมีของเยอะถูกไหมครับ โห กว่าจะเลื่อนหานี่ยากมาก ดังนั้นเองนะครับ เครื่องมือ Definition Tool ตัวนี้ครับ จะช่วยเข้ามานะครับ ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น Definition คืออะไรครับ ภาษาง่ายๆนะครับ Definition ความหมายนี้ครับ Definition จริงๆแล้วในภาษาโปรแกรมเรียกว่า component นั่นแหละครับ เพราะว่า component เนี่ยมันจะมีชื่อนะครับ เรียกว่า definition หรือนิยามครับ เอาไว้ง่ายเถอะนะครับ ถ้าเราเจอ definition เนี่ยจริงๆ ความหมายในรูปแบบของคนทั่วไปภาษาคนทั่วไปเนี่ยก็คือ component นั่นแหละนะครับ ดังนั้น definition tool ก็คือเครื่องมือที่ช่วยในการนะครับทำงานของ component ครับ อ่ะเรามาดูครับเกริ่นมาพอสมควรแล้ว ให้เราคลิกไปที่คำสั่งนะครับ quick boq นะครับ จากนั้นบริเวณนี้ครับ ทุกคนจะเห็นบริเวณนี้นะครับนี่บริเวณนี้ครับ จะมีนะครับ ชุดคำสั่งตรงนี้อยู่บริเวณนี้ครับ ชุดคำสั่งตรงนี้ครับ ช่วยในการทำงานนะครับอ่ะมันจะมีอะไรบ้างครับ material tool tag tool แล้วก็ definition tool ครับ ในตอนนี้ทุกคนกดไปที่ definition tool ครับ จะเห็นนะครับว่าเวลากดไปที่ definition tool แล้วนะครับ เราจะเห็นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ เอาละผมต้องการหาชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งนะครับสมมุติถ้าผมต้องการรู้ว่าชิ้นนี้คือชิ้นอะไรครับ ผมกดตัวนี้ก่อนนะ ปิดไปก่อนครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะ definition tool เห็นไหมครับ มันจะบอกว่านี่คือ mailbox ดังนั้นเองถ้าผมต้องการเอา mailbox ไปแทนอะไรก็ตามครับ ผมเลือก 3 ชิ้นนี้ครับ ผมกด mailbox ครับ 1 2 3 ปึ๊บ มันจะแทนที่เลยครับ หรือตอนนี้ผมรู้ว่าอันนี้คือ bench ใช่ไหม bench ผมเลือก 4 ตัวนี้ครับ ผมก็ไปเลือกคำสั่งครับ ตรงนี้ ผมพิมพ์หาคำว่า bench ครับ B พิมพ์เลยนะ B E N เห็นไหมครับ bench กดครับ ปึ๊บ มันแทนที่เลย นี่คือประโยชน์ของเครื่องมือตัวนี้นะครับ เราสามารถนำชิ้นงานเราไปแทนที่อะไรก็ได้นะครับ อย่างรวดเร็วเลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามา search หาตรงนี้ครับอ่ะเอาตรงนี้ไปนะครับ couch กดตรงนี้ครับ พิมพ์หาคำว่า couch ครับ C O U 1 2 3ปึ๊บ แทนที่เสร็จเลยครับ ง่ายไหมครับ ดังนั้นเองนะครับ เราจะต้องรู้จักการแทนที่ครับอ่ะเรามาดูเทคนิคการแทนที่ครับ เวลาทำชิ้นงานขึ้นมานะครับ R สี่เหลี่ยมนะ กด Ctrl ค้างไว้นะครับไม่ต้องค้างไว้ กดครั้งเดียวพอ มันจะเลือกจากตรงกลางครับ พิมพ์เลยครับ1,1โอเคครับ จากนั้นมานะ ผมจะกากบาท ดูนะครับ และผมไปทำวงกลมนะ ดูนะครับ ขนาดเท่าไหร่ ไม่ต้องสนใจนะ แล้วผมก็ทำกากบาทให้อยู่ตรงกลางพอดีแล้วก็ดูนะครับ ผมจะ make component นะครับ คลิกรัวๆนะครับ คลิกขวา ออกคำสั่ง make component ผมตั้งชื่อ component นี้ว่า AA แล้วกด create ครับ ดูนะผมกด create เลยนะ คลิกรัวตรงนี้ครับ คลิกขวา make component ตั้งชื่อว่า BB นะครับ definition นะ BB นะครับ กด create ครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ตอนนี้นะ ถ้าเรา text to ชี้ครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์นะครับ เป็นตัว Zero to Hero นะครับ พื้นฐาน 88 ตอน ถ้าใครไม่มีไปดูนะครับนะครับ ไปดูนะ เรามีคลิปให้ ไม่มีอะไรสำคัญนะครับ มากกว่าการฝึกฝน นะครับ เราจะคิดว่าเราอยากจะเก่งเลยไม่ได้นะ เรามีวิดีโอคลิปพื้นฐานให้ 88 ตอนนะ ฟรีนะครับ อยู่ใน YouTube ของเรา เดี๋ยวผมทำลิงก์ให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ Copy ตรงนี้ไปครับ แล้วก็ วางตรงนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา นะครับ วงกลมครับ ไปแทนที่ตรงนี้นะ ทำยังไงครับ เริ่มแรกเลยผมก็กดที่ตัวนี้ นะครับ จากนั้นผมก็เอางี้ดีกว่า ผมกดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ จากนั้นไปที่คำสั่งนะครับ Definition Tool จากนั้นนะครับ อันนี้มันคืออะไร BB ใช่ไหม ผมกดตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ กดตัวนี้ 1 2 3 กด BB ปึ๊บ สังเกตเห็นไหมครับว่าตำแหน่ง center เนี่ยมันไม่ตรงกันเห็นไหมครับ มันเลื่อนเห็นไหมครับ นั่นเพราะว่าอะไรครับทุกคน นึกออกไหมให้คิดกันติ๊กติ๊กติ๊กนะครับจับเวลาก่อนนะคิด นั่นก็เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแกนของมันไม่ตรงกันถูกไหมครับ เวลาเราแทนที่นะครับ SketchUp เนี่ยจะเอา axis ครับ วางตรงกันครับ ดูใหม่ครับดูนะ สังเกตนะครับ เวลาผมดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ เห็นไหมครับว่าแกนของชิ้นงานตัวนี้ครับ มันอยู่มุมนี้ครับ axis ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มันอยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นเองนะครับ เวลาเราจะต้องการนะครับนำชิ้นงานมาวางซ้อนๆกัน หรือเอามาวางทับกันเนี่ย ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ย เราต้องเปลี่ยนแกนของชิ้นงานให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันครับ เรามาดูครับวิธีการเปลี่ยนครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ คลิกขวานะที่ขอบด้านในนะครับ Change Axis ครับ คลิก 3 ครั้งครับ 1 2 3 เสร็จเลยครับ คลิกข้างนอกหนึ่งที ดับเบิลคลิกไปข้างในครับ คลิกขวาที่ว่างหนึ่งครั้งครับ Change Axis ครับ คลิกรัวๆครับ 1 2 3 เรียบร้อยครับ หรือแม้แต่ทุกครั้งเวลาเราสร้างชิ้นงานขึ้นมาครับ กากบาทไว้แบบนี้นะครับ คลิกรัวๆครับ คลิกขวา make component ตั้งชื่อว่านิยามว่า CC อย่าเพิ่งกดนะครับ create นะคราวนี้ครับ กดคำสั่งตัวนี้ครับ set component axis ครับ กำหนดแกนครับ อยู่ตรงนี้ครับตรงกลางครับ 1 2 3 create ครับ เรียบร้อยเลย แล้วดูนะ เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นงานตรงนี้ครับ ไปแทนที่วงกลม ดูนี่มันตรงกันไหม ดูนะครับ กดตรงนี้ Define Tool กดชิ้นงานตัวนี้ครับ คลิกแทนที่ 1 2 3ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าตำแหน่งมันตรงกันพอดี เลือกตรงนี้ทั้งหมดครับ แล้วผมก็กด Definition Tool ครับ ผมต้องการ BB ครับ พิมพ์ BB 1 2 3ปึ๊บ ตรงกันพอดีครับ และนี่แหละครับคือการใช้เครื่องมือ Definition Tool ครับ มันสามารถจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ จินตนาการนี้ครับ ในห้องประชุมครับ เรามีเก้าอี้โต๊ะมากมายเลย แต่ต้องการเปลี่ยนให้ลูกค้าดูทันทีพร้อมกันครับ และนับจำนวนและคิดราคาได้ด้วยนะครับ เพราะว่านี่เครื่องมือ Quick BOQ ครับ ในตอนต่อไปครับ เราจะมาเรียนรู้คำสั่งสำคัญอีกตัวครับ เรียกว่า Tag Tool ครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยสร้าง layer และตั้งชื่อพร้อมกันด้วยนะ ว้าวแน่นอนครับผม